อธิการบดี มช. เปิดนิทรรศการวันทรงดนตรี ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานพิธีเปิดนิทรรศการวันทรงดนตรี 10 มกราคม พ.ศ. 2518 เพื่อน้อมรำลึกในพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 โดยมีคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเข้าร่วมพิธี สำหรับนิทรรศการดังกล่าว เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมเปิดให้เข้าชมตั้งแต่วันที่ 10 มกราคม 2564 จนถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 วลิศรา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน